Day G กามินนะคะ น้ำดีทั้งหลาย นิวอยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ใช่ใช่ใช่
กว่า
ก็คือ
พูดอะไรนะพูดจาแบบดีๆเพราะๆว่างๆก็
อ่าอ่าอ่า
ถ้ารู้จักกันจะชวนไปทำบุญ
ผมไม่ไปกับแม่หรอกแต่ว่าก็คือว่าสำหรับแน็กอะผมมองผมเฉยๆมากทุกอย่างเพราะว่าคือประเด็นมีคนไปส่งให้แม่ก็คือสบายๆแม่ผมสบายๆแล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆเราอายุเยอะกันแล้วก็
โอ้ เยอะแล้ว
เยอะก็คือเราต่างใช้ชีวิต
น่าจะให้เออ
ให้มีความสุข
อืม
ก็ได้แล้ว
คลิปนี้นะคะ ระหว่างน้องแน็กกับคุณแม่จี๊ดเขาไลฟ์เมื่อวันที่8ท้ายๆช่วงท้ายๆรายการเขามีการนั่งคุยกัน แล้วก็มีประเด็นนี้ ซึ่งน้องแน็กเขาพูดชัดเจนเลยนะคะว่ามีคนส่งคลิปไปให้แม่เขา มีคนส่งคลิปไปให้แม่เขานะคะ น้องแน็กเขาไม่ได้ฟ้องแม่เขานะคะ มีคนนะคะส่งไป FC ฝั่งไหน นิวไม่ทราบ แต่สิ่งที่ทำคือไม่ควร อันนี้คือหนึ่ง นิวขอตำหนินะคะ คุณไม่ควรส่งไปให้แม่เขา คุณไม่ควร ล้ำเส้นเกินไป อันนี้คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือ นิวไปดูช่องช่องหนึ่งนะคะ ที่ก่อนหน้านี้นิวเคยติดตาม ไม่ติดตามนิวเข้าไปฟังเขาเรื่อยๆ ช่วงที่เป็นกระแสแน็กชาลีกับกามินนะคะ ก่อนหน้านี้ 6-7 เดือนที่ผ่านมานิวไปฟังช่องเขาบ่อย เพราะเขามีการพูดถึงเนาะ พอวันหนึ่งมันไม่ใช่ จักรวาลแตก แน็กชาลีแยกย้าย แน็กกามินแยกย้ายนะคะ ปรากฏว่าคุณทำไลฟ์คุณเอาช่วงเอาบางคำบางช่วง นิวไม่ทราบว่าคุณ ตั้งใจหรือเจตนาหรือว่าเจตนาหรือว่าไม่ตั้งใจนิวไม่ทราบนะคะ หรือว่าคุณ ฟังเพียง แค่ครึ่งเดียวนะคะ โดยที่ฟังไม่จบ หรือคุณเลือกที่จะฟังแค่สิ่งที่คุณอยากจะฟัง แล้วก็ไปขึ้นนะคะ ทำคลิป ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ไปทำคลิปนะคะ แล้วก็ ประมาณว่าชี้นำ โดยที่คุณใช้คำเขียนนะคะ ที่คลิปของคุณแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนิวจะให้คุณดูนะคะ ไม่ให้ดูอย่าอ่านให้ฟังดีกว่า คุณเขียนว่าหน้าคลิปของคุณนะคะ แล้วคุณก็เต้น บ้าๆบอๆของคุณนะคะ คุณเขียนคำว่าโกรธใครให้ไปฟ้องแม่เทรนใหม่ของชายไทยนะคะ ตรงนี้คุณคงไม่ยากแล้วเนาะ คุณคงจะตามไม่ยากว่ามาจากช่องไหน แต่ใดๆเลยนะคะ นิวรู้สึกเสียใจมาก เพราะนิวมองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ ที่มีความรักและเอ็นดูน้องกามินเขา แบบจริงใจ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คุณทำไปนะคะ ชี้นำและบิดเบือนข้อที่เท็จจริงนะคะ แล้วก็ทำให้ FC นะคะ คาราวานของคุณในนั้นนะคะ พิมพ์ พิมพ์ไปแนวทางที่ผิด คุณชี้นำไปในทางที่ผิดแล้วก็บิดเบือนคลิปของต้นตอของคลิปนะคะ บิดเบือนความเป็นจริงและทำให้คนเข้าใจผิด และนี่นิวคิดว่า สาเหตุนี้นะคะ ที่อาจจะมีหลายๆคนที่เป็น FC คุณมาโพสต์แล้วก็ว่าคุณแม่ของน้องแน็กเขา จนเป็นประเด็นดราม่ากันขึ้นมา นิวเห็นดราม่าตั้งแต่วันที่ น้องแน็กกับคุณแม่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ เมื่อวันที่8ที่ผ่านมา นิวก็คือไล่นะคะ ไล่ยาวดูเช็ครายละเอียดเก็บข้อมูลนะคะ จนไปเจอต้นตอก็คือคลิปคุณนะคะ ต้นตอคือช่องของคุณ แล้วนิวคิดว่าต้นตอเนี่ยมันอาจจะ มาจากคุณ อันนี้นิวอาจจะผิด นิวไม่แน่ใจ นิวต้องกราบขออภัยนะคะ แต่มีความรู้สึกว่า เนี่ยไอ้ต้นตอของการบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากคุณโดยตรง แต่ คุณมีส่วน ทำให้เกิดการเข้าใจผิดเป็นวงกว้าง เพราะเวลานิวเข้าไปนะคะ นิวเข้าไปดูเนี่ย คอมเมนต์ที่มีการคอมเมนต์กันฉ่ำเลยนะคะ กันฉ่ำเลยอะมีชื่อหลายคนนะคะ ยุทธผียุทธอวตาร มาป่วนคลิปนิว นิวแคปชื่อไว้หลายคนมาก แล้วก็แคปคำเขียนของ FC คุณที่เข้าไปคอมเมนต์ ว่าน้องแน็กแล้วก็คุณแม่น้องแน็กกันฉ่ำเลยนะคะ คือนิวรู้สึกเสียความรู้สึกว่า นิวมองคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคงจะ เอ็นดู มีความรักน้องกามินแบบจริงใจนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณทำให้ น้องกามินได้รับความรังเกียจ แล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดมากขึ้น เพราะคุณนะคะ ทำ แบบนี้บิดเบือนข้อเท็จจริง นิวอยากจะถามว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ย กามินสนับสนุนคุณหรือเปล่า คุณห่วงน้องจริงหรือเปล่า หรือคุณทำแค่เอากามินมาโหน แต่คุณทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คำพูดนี้นิวเคยพิมพ์เข้าไปนะคะวันนี้ ปรากฏว่าคุณบล็อกนิวค่ะ คุณบล็อกนิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเพราะคุณ รับความจริงไม่ได้นะคะ นิวไม่อยากให้คุณดู ไม่อยากให้ดูชื่อช่องเนาะ แต่ให้ดูว่า เขาบล็อกนิวเรียบร้อยแล้วค่ะ บล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เองนิวเข้าไปพิมพ์ คุณตอบนิวไม่ได้แต่คุณบล็อก คนอื่นคุณไม่บล็อกแต่คุณบล็อกนิว เพียงเพราะนิวต้องการจะ นิวตั้งคำถามว่า ทำไมคุณรักกามินแบบไหน คุณเป็น FC น้องกามินแบบไหน ถึง สร้างความวินาศถล่มทลายให้น้องกามินเขามากถึงขนาดนี้นะคะ ทำไมคุณไม่เป็นผู้ใหญ่ เพราะคุณก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ อีกอย่างหนึ่ง คุณบิดเบือนข้อเท็จจริงและทำให้ FC คุณเข้าใจผิด เข้าใจผิดเพราะเขาเชื่อในตัวคุณเข้าใจผิดนะคะแล้วก็มีการคอมเมนต์ว่าคุณแม่นะคะรวมถึงน้องแน็กชาลี กันแบบฉ่ำเลยนะคะถามว่าคุณเป็นคนหรือเปล่า คุณมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าคะและ Day G นะคะ Day G กามินที่เป็นน้ำดีจริงๆเนี่ย คุณรู้จักช่องนี้นิวเชื่อเพราะฉะนั้นคุณควรจะไปเตือนกันถ้าคุณมีความ รักและห่วงน้องกามินกันแบบสุดบริสุทธิ์ใจไม่ใช่เพราะ ผลประโยชน์ของตัวเอง ยอดไลค์ยอดคนติดตามยอดวิวของขวัญบ้าบอนู่นนี่นั่นนะคะคุณควรที่จะเตือนกันค่ะ ถามว่าเอ้าคุณมาบอกให้ฉันเตือนฝั่งฉันทำไมคุณไม่เตือนฝั่งคุณเองนิวเตือนค่ะนิวเตือนเหมือนกันอะไรที่ไม่โอเคนิวเตือนค่ะแต่นิวจะไปในรูปแบบไหน อันนั้นนิวไม่จำเป็นจะต้องมาอธิบายนะคะนิวเตือนทั้งสองฝ่ายนิวไม่ได้มีอะไรกับ อดีตนักเต้นเกาหลีท่านนั้นนะคะเพียงแต่ว่านิวอยากจะมาเตือนกันเพราะว่ามันเริ่มที่จะล้ำเส้นแล้ว อีกอย่างหนึ่งน้องตัวเหลืองนะคะออกตัวแบบว่าถวายหัวถวายชีวิตทำไมคุณไม่มาเตือนกันเพราะเขาก็มีคลิปของคุณอยู่ในนั้นด้วย ทำไมคุณไม่เตือนกัน เพราะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดวงกว้างและทำให้ CEO ของคุณนะคะได้รับความเกลียดชังมากขึ้นและนิวก็ไม่แปลกใจเลยว่าวันที่เขามาแถลงข่าวนะคะ เขาถึงได้ รับข้อความต้อนรับเป็นตัวเคเยอะมาก จากการแถลงข่าวในหลายๆสื่อทางออนไลน์นะคะตรงเนี้ยน้องตัวเหลืองต้องไปกระปำกามกันเองนะคะ คุณไม่ต้องมาหาข้อเท็จจริงจากฝั่งพี่นะคะ คุณไปปามแล้วก็ ไปแบบว่า ชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะเสนอข้อเท็จจริงตามความเป็นจริงอย่าบิดเบือนนะคะเพื่อที่จะไม่ ยังไงอะเกิดความเข้าใจผิดในวงกว้าง และ CEO ของคุณจะได้ไม่เสียหายไปมากกว่านี้ค่ะถ้ารักกันจริงๆคุณจะต้องเตือนกันนะคะเพราะสิ่งที่คุณทำ มันเกินขอบเขตละมันเกินขอบเขตมากเกินนะคะมันไม่สมควรอันนี้มันทำให้นิวเห็นเลยนะคะเห็นกับตา เราเห็นกับตานะคะถ้าเป็นคนอื่นพูดนิวก็จะแบบ เราจะเชื่อได้ไงมันอาจจะมีการปรุงแต่งนะคะ วันนี้นิวถึงเลือกที่จะไปคอมเมนต์ แล้วเขาก็บล็อกนิวนะคะเพราะเขาตอบไม่ได้ เขาตอบนิวไม่ได้ในสิ่งที่นิวตั้งคำถามไปว่าตกลงคุณ ห่วง กามินจริงๆหรือว่าคุณห่วงยอดไลค์ยอดคนติดตามแล้วก็ยอดของขวัญของช่องคุณกันเอง มากกว่าตัวกามินนะคะเพียงแค่เอากามินมาโหนเท่านั้นเองตรงเนี้ย Day G น้ำดีคุณจะต้องเตือนกันนะคะ เตือนกันเลยนะคะคลิปนี้เนี่ยคือ นิววางความที่ไม่อยากจะอะไรกับกามินเขาเพื่อที่จะมาชี้แจงเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้นะคะโอ้โห นิวได้รับ นิวเห็นข้อความแม่จี๊ดอะไล่ตอบแบบ ใจเย็นมากกับกลุ่มแก๊งนะคะ ที่ใช้นามว่า Day G นะคะกามินอะ ว่าคุณแม่เขากระหน่ำเลยนะคะนี่เลยค่ะข้อความแบบ นิวเข้าใจอะการเป็นพ่อแม่ที่ดีอะมันเป็นยากเนาะมันเป็นยากจริงๆ คุณ ไม่มีแบบ สามัญสำนึกเลยนะพวกคุณที่พิมพ์กันนะคือแย่มากคุณแย่มากๆค่ะพวกคุณคือแบบ ซามมากๆค่ะ โอเคนะคะ